สวัสดีค่ะนุกเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะนุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะโชว์รูมรถมือสองนะคะที่ใหญ่สุดย่านมีนบุรีนะคะวันนี้อยู่กับรถ1คันนะคะเป็น Honda Brio คันนี้เลยนะคะเครื่อง1,200นะคะปี 2018 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบนะคะรถเน้นประหยัดน้ำมันนะคะ อยากแนะนำคันนี้นะคะ เดี๋ยวมีออปชั่นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดนะคะ Honda Brio คันนี้นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ เป็นแฮชแบ็ก 5 ประตูนะคะ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับราคานี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถสวยมือเดียวออกห้างนะคะ ไมล์วิ่งแค่ 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยรถเดิมคันนี้นะคะยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าศูนย์เช็คระยะได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ สีขาวนะคะ สีบางเดิมทั้งคันแน่นอน คันนี้จะมีสเกิร์ตมาด้วยนะคะ ได้ล้อแม็กแท้จากโรงงานนะคะ แม็กเป็นขอบ 14 ยางปี 2018 นะคะ สเปคตรงรุ่นนะคะ รถสวยเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านในรถนะคะ คันนี้นะคะ ภายในรถเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเบาะเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ ดูนะคะร่องรอยการใช้งานของรถนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ถ่ายเลขไมล์กันให้ดูชัดๆเลยนะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลย แอร์ปรับออโต้แล้วนะคะคันนี้ ฟังวิทยุ FM AM เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ สภาพนะคะ ด้านบนนะคะ ที่บังแดดอันนี้ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลย คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็รถใหม่มากๆนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เบาะก็สามารถพับ เก็บได้ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เป็นโฉมนี้นะคะ เป็นโฉม 5 ประตู นี่เปิดมาดูนะคะสำหรับ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สภาพรถนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกไขนะคะ สภาพรถคือใหม่มากพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าใช้งานไปเลยยาวๆนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่ นำรถเข้าศูนย์ใช้งานได้ปกติเลยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้ลูกค้าได้เครื่องยนต์ iVTEC นะคะเครื่อง 1,200 เบนซินนะคะ สภาพรถเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดทั้งสิ้นนะคะรอยมาร์กสีที่มาจากโรงงานนะคะตามจุดต่างๆก็อยู่ครบทุกจุดนะคะ มีระบบ ABS นะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกไขนะคะฝากระโปรงเดิมไม่เคยถูกเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนเต็มอยู่ครบนะคะบาร์โค้ดสติกเกอร์โรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดนะคะสติกเกอร์มอก.อยู่ครบนะคะ สภาพรถนะคะสวยเดิมแน่นอนนะคะรถคันนี้ปี 2018 นะคะเกียร์ออโต้นะคะ Honda Brio นะคะอยู่ที่ 365,000 บาทเท่านั้นนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสนใจรถคันนี้แล้วใช่ไหมคะใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะโทรหานุกได้เลยนะคะที่เบอร์ 0986276826 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะปรึกษาการออกรถได้เลยนะคะใครที่สงสัยนะคะหรืออยากปรึกษาการออกรถนะคะทักไลน์หรือโทรหานุกได้เลยนะคะยังไงนะคะก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ